ดาวบิดบิ๊กเนมตบเท้าร่วมดวลความเร็วคับคั่งในศึก2ล้อชิงแชมป์ประเทศไทย 2022 ขานรับกฎใหม่เดินหน้าสู่ race อินเตอร์ประเดิมสนามแรกสุดสัปดาห์นี้ที่บุรีรัมย์ นักบิดดาวดังของไทยพร้อมเต็มร้อยในการดวลเดือดล่าแชมป์ในศึก ORBRIC Superbike 2022 ในสุดสัปดาห์นี้ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ท่ามกลางการรอคอยของแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยและเปิดให้เข้าชมติดขอบสนามภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันได้ปรับกฎใหม่ด้วยการแยกคลาสโปร 3 รุ่นใหญ่เพื่อสอดรับกับแนวทางของ Thailand Superbike Riders Ranking หวังยกระดับโครงสร้างการพัฒนานักบิดไทยพร้อมเผยถึงความสำเร็จของปีที่ผ่านมาซึ่งมีนักแข่งและทีมแข่งกว่า 1,200 คนเข้าร่วมทั้งฤดูกาล การแข่งขันนั้นขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานและน่าตื่นเต้นในส่วนของยอดชมออนไลน์มากกว่า 2 ล้านยอดชมมูลค่าสื่อประชาสัมพันธ์กว่า 349 ล้านบาท ถือเป็นโมเดลความสำเร็จที่อยู่ภายใต้มาตรการสาธารณสุขอันเข้มแข็งพร้อมรุกประชาสัมพันธ์ตลาดอาเซียนเดินหน้าสู่ race ระดับอินเตอร์อย่างเต็มตัวโดยผู้ชนะประจำปีของรายการนี้จะได้รับสิทธิ์ wild card เข้าร่วมแข่งขันในรายการดังระดับทวีปเอเชีย Road Racing Championship ประจำปี 2023 ต่อไป ในฤดูกาลนี้จะยังคงชิงชัยกันทั้งสิ้น 5 รุ่นได้แก่ Superbike 1000 cc Super Stock 1000 cc Super Sport 600 cc Super Sport 400 cc และ Sport Production 400 cc โดยจะยังอัดแน่นไปด้วยนักบิดแถวหน้าของเมืองไทยกว่า 200 คนจากทีมแข่งชั้นนำ 120 ทีมซึ่งทุกรุ่นมีการปรับเปลี่ยนรายชื่อนักแข่งจำนวนมากรวมถึงการโยกย้ายสังกัดของนักบิดตัวเต็งหลายคนนอกจากนี้ยังทวีความเข้มข้นให้กับการแข่งขันด้วย support race ของค่ายยักษ์ใหญ่รายการ Honda Thailand Talent Cup และ Yamaha R1 Cup ไฮไลท์ในปีนี้คือการปรับเปลี่ยนเกณฑ์จัดเกรดนักแข่งตามกฎใหม่ของ TSB Riders Ranking 2022 เพื่อสร้างความเร้าใจให้กับแฟนมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้นพร้อมยกระดับโครงสร้างการพัฒนานักแข่งไทยด้วยการแบ่งนักแข่งในคลาสโปรออกมาอย่างชัดเจน สำหรับการแข่งขันในรุ่น Superbike 1000 cc ที่จะมีการแบ่งคลาสดังนี้ SB1 SB1 Pro SB1 SB2 Super Sport 600 cc แบ่งเป็น SS1 Pro SS1 SS2 Super Sport 400 cc แบ่งเป็น SS1 Pro SS1 SS2 อีกทั้งยังมีการเพิ่มถ้วยรางวัลเพื่อให้นักแข่งหน้าใหม่มีโอกาสได้ยืนบนโพเดียมมากขึ้น การขับเคี่ยวในรุ่นใหญ่ที่สุดของปีอย่าง Superbike 1000 cc ยังคงอัดแน่นไปด้วยนักบิดแถวหน้าของไทยนำโดยอดีตแชมป์ของรายการ4สมัยอย่างติงโนทิติพงศ์วโรกรที่ร่วมงานกับสังกัดใหม่ภายใต้รถแข่งดูคาติเช่นเดียวกับซุปอนุชานาคเจริญศรีที่ลงแข่งในทีมอิสระอย่างยามาฮ่าบริสโตนอนุชาเรซซิ่งทีมที่ลงแข่งในทีมอิสระอย่างยามาฮ่าบริสโตนอนุชาเรซซิ่งทีมและบอลจักริดแสงสว่างจากยามาฮ่า PTT DID Bridgestone Bridgestone The Bell 55 เนรมิตหนังฟิล์ม Earth Thailand รวมถึง CK ชัยวิชิตนิสกุล จากจอมไทย Happy Home Motorex Bridgestone Racing และนักบิดชื่อดังอีกมากมาย ขณะที่ในรุ่น Super Sport 600 cc ฤดูกาลนี้ ทีมยักษ์ใหญ่อย่าง Honda Racing Thailand ส่ง 3 นักบิดระดับเอเชีย อย่างชิปนครินทร์ อธิรัฐภูวพัฒน์อดีตนักบิดโมโตทรี พร้อมด้วย teammate อย่างนิว กฤชพร แก้วสนธิ และแชมป์ภาสวิททิติวรารักษ์ ลงขับเคี่ยวกับนักบิดแถวหน้าอีกหลายคน สำหรับเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนั้นจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ แฟนๆชาว AEC รับชมได้ทางช่อง MVTV สปป.ลาว เมียนมารับชมทางช่อง MVM กัมพูชารับชมทางช่อง TV3 YouTube TVB Thailand นอกจากนี้ยังสามารถชมผ่านระบบออนไลน์ live streaming ที่เพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และ YouTube ช้าง International Circuit ส่วนผู้ที่ต้องการเข้าชมแบบติดขอบสนาม สามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขัน ที่นั่ง Grandstand ราคา 100 บาทต่อ 1 วัน ซื้อได้ที่จุดจำหน่ายบัตรหน้าทางขึ้น Grandstand สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์